มีช่วงบั้นปลายชีวิตราวอายุ แปดสิบ ปี ประมาณพศ สองพันสองร้อยห้า หลวงปู่ทวดได้เดินทางกลับคืนถิ่นบ้านเกิด มาจำพรรษาที่วัดพะโคะอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา อีกไม่กี่ปีต่อมา ท่านย้ายไปเผยแผ่ธรรมยังหัวเมืองชายแดนใต้ และได้เป็นเจ้าอาวาสที่วัดช้างให้ ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี วัดเก่าแก่ที่ภายหลังรับพระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชบูรณาราม ด้วยเหตุนี้ชื่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จึงเป็นอีกสมญาที่ผู้ศรัทธารู้จักกันดี หลวงปู่ทวดเคยสั่งเสียลูกศิษย์ว่าเมื่อท่านสิ้นลงให้นำสรีระธาตุของท่านไว้ที่วัดช้างให้ เพราะภายหน้าสถานที่นั้นจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมากราบนมัสการ หลวงปู่ทวดมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ หก มีนาคม พศ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี ณ เมืองไซบุรี หนึ่งในหัวเมืองมาลายูใต้ของอยุธยาในสมัยนั้น ปัจจุบันอยู่ในรัฐเกดะประเทศมาเลเซีย หลังมรณภาพ คณะศิษย์ของท่านได้จัดการเคลื่อนย้ายสังขารตามพินัยกรรม โดยนำร่างหลวงปู่ทวดจากจุดละสังขารที่ริมแม่น้ำสุไหงเกอ รัฐเปอร์ ข้ามแดนไทย ผ่านการหยุดพักเป็นระยะรวม สิบแปด จุด ตลอดเส้นทางจากมาเลเซียถึงปัตตานี เช่น ที่บ้านโคกเมรุ อำเภอบาลิง รัฐเกดะ บ้านถ้ำตลอด อำเภอสะบ้าย้อย สงขลา รวมถึงบ้านช้างให้ตก วัดบรรลือคชาวาส อำเภอโคกโพ ปัตตานี ก่อนจะมาถึงวัดช้างให้ และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ วัดช้างให้ในที่สุด ปัจจุบันบริเวณวัดช้างให้มีเจดีย์บรรจุอัฐิหลวงปู่ทวดให้สาธุชนเคารพสักการะ และวัดช้างให้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศ สมดังปณิธานของหลวงปู่ในบั้นปลายชีวิตของท่านทุกประการ